สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วไม่เอาอ่ะ อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวกันแต่ว่าวันนี้ปุยจะมารีวิวเครื่องสำอางที่ปุยใช้ทุกวันนี้ให้ทุกคนต้องรู้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่รู้ไม่อยากรู้แต่ก็อยากบอกนะคะจะได้แชร์แชร์กันเนาะ ถ้าหากว่าปุยออกเสียงชื่อแบรนด์หรือว่าจำชื่อสีออกเสียงชื่อสีผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าบางชิ้นซื้อมาเพราะชอบตัวสินค้าเขาเป็นแบบนั้นแต่ไม่ค่อยได้จำว่ามันเป็นสีอะไรอะไรมากกว่าเอาวันนี้เราจะมาเริ่มกันตรงรองพื้นก่อนดีกว่าค่ะแต่ว่าไม่ใช่รองพื้นนะคะปุยใช้เป็น บี บี ครีมมันจะไม่ค่อยหนาเท่ามันจะเยินๆหน่อยนะคะอันนี้คือ Gino McCray นะคะเป็น บี บี ครีมซื้อได้ที่ร้าน Beauty Buffet นะคะอันนี้เป็นสีเบอร์หนึ่งนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหมคะไม่เห็นเหรอคะก็มันกลืนไปกับผิวไงมันธรรมชาติจนมองไม่เห็นเลยเนี่ยมันปกปิดได้ดีเยี่ยมทีเดียวนะคะคนที่เป็นรอยแดงอะไรพวกนี้ใช้เลยค่ะเพราะปุยก็เป็นรอยแดงอยู่ส่วนมากจะเป็นตรงแก้มปกปิดได้เนียนกริบจริงๆต่อไปนะคะแป้งอันนี้หลายคนน่าจะใช้อยู่เพราะว่าเห็นหลายคนใช้ปุยก็ชอบนะคะของ Maybelline New York นะคะ <laughs> เบอร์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 หนึ่งเหมือนกันก็อันนี้ก็ช่วยปกปิดเหมือนกันปกปิดรอยแดงหรืออะไรต่างๆเนียนกริบจริงๆว่าดีจริงๆค่ะเพราะว่าใช้มาตลอดเลยต่อไปเป็นคิ้วนะคะคิ้วก็จะใช้ของเนี่ย อี ทู ดี เห็นไหม อี ทู ดี House นะคะเบอร์ศูนย์เบอร์อะไรไม่รู้ <laughs> ฝากเขาซื้อมานี่อ้าวผิดด้านนี่นะคะก็เปิดยังไงอ๋อนี่ใช้จริงปะเนี่ยก็จะเป็นสีออกแนวน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะอันนี้จะเอามาวาดตรงกรอบคิ้วก่อนวาดตรงกรอบคิ้วเสร็จแล้วเราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งปัดปัดจัดทรง blend blend ให้มันฟุ้งๆกระจายกระจายมันจะได้ไม่หนานะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้นี่ของ Wet n Wild นะคะเป็นสีดำ แปรงแต่งหน้าอันเล็กๆที่ปลายตัดนะคะมาเขียนมาเติมข้างในอีกทีนึงเสร็จแล้วยังไม่พอยังไม่จบแค่นั้นปุยไปย้อมสีผมมาใหม่นะคะเป็นสีออกแนวทองทองน้ำตาลนิดๆเนาะก็จะใช้ของ Lifeboard นะคะนี่นะคะเป็นเป็นแปรงปัดสีคิ้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะปัดทับอีกทีก็ finish นะคะก็เสร็จแล้วสำหรับคิ้วเราคิ้วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเป็นตานะคะตาดาตาดาตาดาดาเอาเอาอยู่ไหน เอาอ๋อนี่ไง อันนี้เพิ่งมาถอยใหม่เลยนะคะนี่ของ Tarte เพิ่งถอยมาวันนั้นจำได้ไหมที่ไปกรุงเทพไปซื้อที่ซิโฟร่านะคะนี่ด้านในก็จะเป็นสีออกแนวนี่เลยชอบมากสีออกแนวส้มๆอิดอิด Korea Korea สีมันแจ่มว้าวมากเลยค่ะก็จะใช้ทาเป็น everyday look เลยก็ได้นะคะต่อไปตามีอีกอันนึงเฮ้ยลืมเมื่อกี้คิ้วแต่อันเนี้ยของน้องฉัดนะคะที่ที่เป็นช่างแต่งหน้าดังๆอ่ะนี่เปิดเลยดีกว่านะนี่อันนี้ ใช้มาเติมตรงคิ้วให้มันเต็มๆก็ได้ แล้วก็ใช้ทาตาก็ได้นะคะ สีสวยค่ะ ใช้ตอนนี้ก็ใช้อยู่ นี่ถ้าสมมุติว่าเราเขียนคิ้วแล้วแบบไม่ blend ตรงหัวคิ้วนะ มันจะแปลกๆว่าไหม มันจะเหมือนชินจังเลยอะต่อไปตาอีกอันหนึ่งของ Wet เอ็น วาย นะคะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ก่อนก็ใช้อยู่ ก็คือสีน้ำตาลเนี่ยจะใช้เยอะ อุ้ย สีน้ำตาล อุ้ยนิ้วกลาง อุ้ยนิ้วชี้ก็ได้ อ่ะนี่นะคะ จะใช้บ่อย จะใช้ทาเปลือกตา ก็ดีอยู่นะคะ แล้วสีขาวเนี่ยส่วนมากก็จะเอามาไล่ดั้งหรือเอาทาตรงหัวตา ต่อไปนะคะ บลัชออนของเรานะคะ บลัชออน วันนี้มีอยู่สองยี่ห้อนะคะ สีโทนแรกนะคะ ก็จะเป็นของ Chanel นะคะ ลูกรักมาก เบอร์สามสามศูนย์ เดี๋ยวจะลองสวอชสีให้ดูนะ มันจะเป็นสีออกแนวชมพู แล้วก็มีส้มอมนิดๆ ต่อไปอีกอันหนึ่งนะคะนี่ของไคลี่นะคะ เป็นสีสีเนี่ย X l เห็นไหม นี่ดูข้างในอันนี้จะเป็นสีพีชสวยมาก สวยเวอร์วังอลังการ เดี๋ยวจะสวอชสีให้ดูนะ ข้างบนจะเป็นไคลี่ข้างล่างจะเป็นชาแนลเห็นไหม ไคลี่ก็เเรื่องความติดทนก็ drop กว่า Chanel ไปนิดนึง แต่ว่าเรื่องสีเรื่องเวลาอยู่บนหน้าเราแล้วอ่ะสวยพอๆกันเลย ต่อไปเป็น inliner อายไลเนอร์แบบ ink นะคะ inliner แบบดินสอ อันนี้ของ The Face Shop นะคะทั้งคู่เลย inliner ก็คือใช้ทาตรงข้างในตรงเนี้ย <laughs> inliner ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเป็นอายไลเนอร์นะคะ เป็นแบบหมึก อันนี้เขียนง่ายมากของ The Face Shop สีก็แจ่มวันนี้ก็ใช้ทั้งคู่เลยในการกรีดตานะคะต่อไปทำไมใช้เครื่องสำอางเยอะจังเลย <laughs> เป็นมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่าของ lancome นะคะ อยากจะบอกว่ามัน perfect มากเลยค่ะ ขนตามันยาวขึ้นจริงๆค่ะ ยาวมาก แล้วก็กันน้ำ แล้วก็ดีด้วย ดีมากๆเลยนะคะ นี่ที่ดัดขนตาแบบง่ายๆนะคะของ Beauty Cottage นะคะ ทุกห้างก็จะมีเนาะ อันนี้ถูกๆค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่วันนั้นได้ลดด้วย เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถูกมาก ใช้ดีด้วยค่ะ ลิปนะคะ ลิปสติกของเราก็ที่ใช้ทุกวันนี้นะคะ ก็จะมีตอนแรกก็จะลงวาสลีนก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเป็นนี่ค่ะ อันนี้เป็น Dior Lip Glow นะคะ เบอร์ ศูนย์ศูนย์ห้า อันนี้ใช้เกือบจะหมดแล้วนะคะ นี่เหลือแค่นี้เองค่ะ เหลือแค่นี้ใช้ดีมากนะคะ ทาปุ๊บปากที่แห้งลอกอยู่อะชุ่มชื่นเลยทันที มันเสียตรงที่แบบมันลดลงไวมากหรือว่าใช้บ่อยก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ซื้อมาตอนสิ้นปี แต่ตอนนี้จะหมดแล้ว ลิปที่ใช้บ่อยอีกอันหนึ่งก็อันนี้ค่ะ อันนี้ของ lancome เหมือนกันนะคะ เป็นลิป matte ที่ตอนแรกมันจะเป็นเนื้อครีมก่อนนะคะ เราก็ shake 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 ก่อนที่เราจะทานะ แล้วเราทาไปมันจะเป็นเนื้อครีมก่อน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามนาที มันก็จะกลายเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ไม่ได้ matte แห้งเลยนะคะ คงความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นให้กับปากเราอยู่นะคะ อันนี้เบอร์สองเจ็ดสองค่ะ สีสวยค่ะ ชมพู ตุ่นๆอมส้มนิดนิดนิดเท่านั้นนะคะ ความติดทนอยู่ก็ในระดับดีนะคะ ต่อไปนะคะลิปเยอะจังเซตของ เอ็กซ์ ที่ใช้บ่อยๆก็จะมีอยู่ห้าสีนี่ ที่ใช้บ่อยๆก็จะมีสองสีก็คือสีคานกับโรมนะคะสองสีนี้จะใช้บ่อยมากจนเกือบหมดแล้ว อันนี้ก็จะออกแนวแบบม่วงแบบไม่ถึงกับเข้มมาก และอันนี้จะออกชมพูหน่อย โดยรวมแล้วโอเคทุกสี แต่สีที่ใช้บ่อยก็คือสองสีนี้ นี่ เยอะจัง ของ ทรี ซี อี นะคะ สีที่ใช้บ่อยนะคะ ใช้บ่อยอยู่สีเดียวก็คือสีสี Hold On นะคะ เอ้ย มันจะออกแนวเลอะจังเลยอะส้มส้มนมนมนี่นะคะ เป็นออกแนวสีส้มส้มนมนมตอนนั้นซื้อมาถมหัวนะคะ ก็คือนี่เป็นของไคลี่นะคะ อันนี้เป็นสี Dirty Peach อันนี้เป็นเซตในโอกาสครบรอบวันเกิด ยี่สิบ ปีของไคลี่เจเนอร์นะคะ เมื่อปีที่แล้ว เป็นลิปมินินะคะ ลิป matte mini อันนี้ Dirty Peach นะคะ ก็จะเป็นสีออกแนวพีชเลยค่ะ พีชแบบนี้เลย พีชแบบบางทีแบบลอยอ่ะพีชจนแบบปากตัวเองลอยอย่างเงี้ยมันก็ความดีของมันก็คือมันติดทนมากจนบางทีจะลบไม่ออก ไม่เข้ากับสีผิวเราเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันโดดๆออกมาจากปากยังไงก็ไม่รู้อ่ะแล้วมาพร้อมกับ lip liner นะคะ เขียนขอบปาก อันนี้เป็น limited edition นะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ซื้อมานี่ไม่เคยสำรวจเลยว่ามีสีอะไรบ้างอะไรไม่เคยจำซื้อมาเพราะชอบนี่ ครีมกันแดดที่ใช้นะคะนี่ Spectra Band ใช่ไหมอ่านว่าไงอ่าเนี่ยแหละ Spectra อะไรนี่แหละ มันเหมาะสำหรับคนผิวบาง ผิวแพ้ง่ายนะคะ ดีเลยนะคะ หน้าปุยวันนี้ก็เนี่ยแหละที่พูดไปก็คือมากองอยู่บนหน้า ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบเครื่องสำอางอะไรพวกนี้หรอกเริ่มชอบเมื่อตอนปีที่แล้วจะชอบลิปเพื่อนที่อยู่ใน Facebook ส่วนมากก็จะเห็นว่าจะซื้อลิปเยอะมากนะคะ คืออันไหนออกก็ซื้อซื้อซื้อ แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะใช้แบบใช้ไม่ทันค่ะ แล้วก็หมดอายุไปปล่อยให้หมดอายุไปแบบเสียดายมากตอนนี้ก็เลยได้บทเรียนใหม่เลยนะคะ ก็คือซื้อแท่งที่เราชอบแค่แท่งเดียวแล้วก็ใช้จนให้เขาหมดไป แล้วเราค่อยซื้อต่อดีกว่าค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งที่บอกก็คือเครื่องสำอางนะคะ ต้องเลือกให้ถูกกับผิวหน้าเราด้วยนะคะ แต่บางคนเขามีแพ้อะไรอย่างเงี้ย อย่างบางคนรองพื้นจะไม่ตรงกับสีผิวหน้ากับคอเท่าไหร่ เราต้องเลือกที่มันเข้ากับผิวเรา แล้วก็ช่วงที่เราใช้แรกๆอ่ะเราลง บี บี เสร็จแล้วเราทาแป้งใช่ไหมมันจะหน้าขาวมากนะคะ อย่าตกใจ เราต้องทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้แป้งเขากินหน้าอย่างเงี้ยสักพักมันก็โอเคขึ้น ก็เลยเอาเครื่องสำอางที่ตัวเองมีมาบอกต่อว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เผื่อให้เพื่อนๆที่กำลังจะซื้ออยู่จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย